หูฟังและเมาส์นะคะ ก็ต้องเป็นหูฟังและเมาส์ที่มีสายนะคะ ไม่อนุญาตให้ใช้หูฟัง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะกันจะมาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็บอกรายละเอียดวิธีการเตรียมตัวการสอบ HSK หรือ HSKK แบบ Home Edition ด้วยตัวเอง ว่ามีวิธีการหรือขั้นตอนอะไรบ้าง ซับซ้อนยังไง ไปฟังกันได้เลยค่ะ โดยการสอบนะคะจะเป็นการสมัครสอบแบบออนไลน์ ซึ่งของกันเนี่ยสมัครสอบกับทางสถาบัน Icon Chinese แล้วก็คือเขาก็จะส่งลิงก์ Google Form มาให้ แล้วก็ให้เราไปกรอกรายละเอียดนะคะ และสำหรับรายละเอียดที่เราจะต้องกรอกลงไปนะคะ อย่างแรกก็คือระดับที่เราต้องการจะสอบ แล้วก็ประวัติส่วนตัวของเราบางอย่าง หลักฐานที่ใช้ในการสมัครก็คือบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทาง รูปถ่ายหน้าตรงพื้นหลังสีขาวหรือสีน้ำเงินนะคะ ขนาดมาตรฐาน และที่สำคัญก็คืออีเมลค่ะ เพราะว่าทางศูนย์เนี่ยเขาจะแจ้งข่าวสารเราทางอีเมลค่ะ หลังจากที่เรากรอกฟอร์มการสมัครแล้วนะคะ ก็จะมีเมลตอบกลับเรามาภายใน 24 ชั่วโมงค่ะ เพื่อที่จะแจ้งให้เราชำระค่าธรรมเนียม แล้วก็ให้ส่งสลิปหรือว่าหลักฐานการโอนเงินนะคะ กลับไปทางอีเมลที่เขาส่งมาให้ค่ะ และหลังจากที่เราส่งหลักฐานการโอนเงินหรือสลิปไปแล้วนะคะ ก็จะมีเมลตอบกลับเรามาภายใน 48 ชั่วโมง ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าการสอบแบบ Home Edition นะคะ มีการปรับราคาค่าธรรมเนียมการสอบนะคะ ขึ้นมา 30% จากราคาเดิมค่ะสำหรับรายละเอียดการเตรียมตัวสอบนะคะ การจะแบ่งเป็น 3 หัวข้อใหญ่ๆ หัวข้อแรกที่จะพูดถึงก็คือสภาพแวดล้อมค่ะ ก็คือสถานที่ที่เราใช้สอบเนี่ยจะต้องเป็นสถานที่มิดชิด ไม่มีสิ่งรบกวนนะคะ เขาไม่อนุญาตให้เป็นสถานที่เปิดพวกห้างสรรพสินค้าอะไรพวกนี้ค่ะ บนโต๊ะที่เราใช้สอบนะคะ ไม่อนุญาตให้มีสิ่งของหรืออุปกรณ์อื่นๆ นอกเหนือจากอุปกรณ์ที่ใช้สอบนะคะ อยู่บนโต๊ะเลย และในระหว่างที่เราสอบอยู่นะคะ ไม่อนุญาตให้มีคนอื่น หรือคนรอบตัวอยู่ภายในห้องเดียวกับเรา ถ้าเราไม่ทำตามกฎหรือฝ่าฝืนเนี่ย ก็จะถือว่าการสอบนะคะเป็นโมฆะ หัวข้อที่2นะคะ ก็คืออุปกรณ์ในการสอบ สิ่งที่เราต้องเตรียมอย่างแรกเลยนะคะ และสำคัญมากก็คือ เราต้องปริ้นบัตรประชาชนแล้วก็พาสปอร์ตออกมานะคะ เพื่อเวลาเข้าสอบเนี่ยเราจะต้องดูจากใบนั้นเท่านั้น เพราะว่าเขาจะไม่อนุญาตให้เราเปิดโทรศัพท์ดูเลขประจำตัวหรือโค้ดอะไรก็ตามนะคะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือปริ้นออกไปแล้วก็เป็นหลักฐานในการตรวจสอบของเขานะคะ ต่อมาก็คือคอมพิวเตอร์นะคะ คอมพิวเตอร์ที่เราใช้เนี่ยต้องเป็น Windows 7 หรือ 10 เท่านั้นนะคะ ไม่สามารถใช้ MacBook หรือ iPad แทนได้ค่ะ ความละเอียดหน้าจอนะคะ ก็ต้องเป็นไปตามที่เขากำหนดด้วยค่ะ หูฟังและเมาส์นะคะ ก็ต้องเป็นหูฟังและเมาส์ที่มีสายนะคะ ไม่อนุญาตให้ใช้หูฟังบลูทูธหรือเมาส์บลูทูธนะคะ กล้องคอมนะคะก็ต้องเป็นกล้องคอมระดับคมชัด 3 HD 300,000 พิกเซลขึ้นไปค่ะ แล้วก็ต้องมีแสงสว่างเพียงพอด้วยนะทุกคน อินเทอร์เน็ตของเรานะคะต้อง 150 กิโลไบต์ขึ้นไป การรู้สึกว่าแบบการสอบแบบ Home Edition อะอินเทอร์เน็ตเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะทุกคน ถ้าเกิดสมมติว่าระหว่างสอบเนี่ยอินเทอร์เน็ตเราล่มหรือว่าช้าอย่างเงี้ยจะทำให้ ข้อมูลการสอบหรือว่าเอกสารการสอบของเราอะไม่โหลด หรือว่าแบบไม่ได้ยินเสียงแล้วก็มีปัญหาต่างๆตามมามากเลย ฉะนั้นในการสอบ Home Edition นะคะ เราควรเช็คอินเทอร์เน็ตของเราให้ดีค่ะ การจะมาพูดถึง 7 รูปนะคะ ที่เราจะต้องส่งไปให้เขา รูปแรกนะคะก็คือรูปโปรแกรมไอคอนโปรแกรม Exam Silence รูปที่ 2 นะคะ เป็นรูปสแกนใบหน้าของเราก่อนที่เราจะลงทะเบียนเข้าสอบค่ะ รูปที่ 3 นะคะ เป็นรูปโปรแกรมพิมพ์ภาษาจีนค่ะ รูปที่ 4 นะคะ จะเป็นรูปหน้าลงทะเบียนเข้าระบบสอบนะคะ จะต้องถ่ายให้เห็นหน้าเรา แล้วก็วันเวลาที่เราถ่ายด้วยค่ะ 5 นะคะ รูปเอกสารการสมัครก็คือบัตรประชาชนของเราหรือพาสปอร์ตของเรานั่นเองค่ะ 6 นะคะ รูปการทดลองสอบ part การเขียนค่ะ และรูปสุดท้ายที่เราจะต้องส่งไปนะคะ จะเป็นรูปโปรแกรม TeamViewer 11 ค่ะ หลังจากที่เราลงโปรแกรมแล้วก็ส่งรูปหลักฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีเมลแจ้งยืนยันการสอบของเรานะคะ เมลเนี่ยนะคะก็จะมีให้เรา add ไลน์ของเหล่าซือที่รับผิดชอบอยู่นะคะ เพื่อให้เหล่าซือดึงเราเข้ากลุ่มที่มีการจัดสอบเพื่อรับข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมค่ะ เมื่อเราเข้ากลุ่มแล้วนะคะ เหล่าซือที่ดูแลเนี่ยก็จะคอยบอกข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่สำคัญนะคะ และถ้าเกิดเรามีข้อสงสัยหรือว่าติดปัญหาตรงไหนนะคะ เราสามารถทักแชทส่วนตัวของเหล่าซือไปได้เลยค่ะอ๋อแล้วก็คือเราอะนะคะจะไม่คุยกันในกลุ่มนะคะทุกคน เพราะว่าข้อมูลบางอย่างเนี่ยเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรา ซึ่งถ้าเกิดสมมติเราคุยในกลุ่มก็คือจะไม่ปลอดภัยกับตัวเราเองเนาะ ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าใครมีปัญหาอะไรก็ควรที่จะทักไปหาเหล่าซือแยกโดยตรงเลย ต่อมานะคะคือการอบรมก่อนสอบค่ะสำหรับคนที่ยังไม่เคยสอบแบบ Home Edition นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติคนไหนที่เคยสอบแล้วอยากฟังข้อมูลอีก ก็สามารถเข้ามาฟังได้เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนที่ยังไม่เคยสอบนะคะ การอบรมนี้จำเป็นที่จะต้องเข้านะคะทุกคน ถ้าเกิดสมมติว่าไม่เข้าก็จะไม่มีสิทธิ์สอบนะคะ และศูนย์สอบก็จะไม่คืนค่าใช้จ่ายด้วยค่ะทุกคน มาถึงการสอบนะคะ การสอบของเราเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 รอบนะคะทุกคน รอบแรกก็คือรอบสอบจำลองเสมือนจริง ส่วนรอบที่ 2 ก็คือรอบสอบจริงค่ะ มาพูดถึงรอบจำลองเสมือนจริงก่อน รอบจำลองเสมือนจริงนี่คือทำทุกอย่างเหมือนวันสอบเลยทุกคนก็รู้สึกว่าการชอบรอบจำลองเสมือนจริงนะ เพราะว่ามันเหมือนทำให้เราคุ้นเคยกับโปรแกรมที่เราจะใช้สอบ แล้วก็ให้เราแบบเตรียมพร้อมก่อนสอบว่าแบบในวันสอบจริงอะเราจะเจอปัญหาอะไรไหมติดขัดอะไรไหม ในการสอบนะคะทุกคนเราต้องเข้าซูมก่อน 1 ชั่วโมงนะคะทุกคนเพื่อที่จะเช็ค สภาพแวดล้อมโดยรอบเช็คอุปกรณ์นะคะ แล้วก็เช็คเอกสารที่เราเตรียมมานะคะทุกคนว่าโอเคหรือเหมาะสมไหมอย่างการเนี่ยคือการก็ เข้าไปใช่ป่ะทุกคน แล้วเขาก็จะให้เราอะเอาเอกสารใบที่เราเตรียมมายื่นหน้ากล้องให้เราดูว่าเอ้ยชื่อตรงไหมหน้าตรงไหม แล้วพอเราให้เอกสารใบ บัตรประจำตัวเข้าสอบดูเสร็จ แล้วก็ยื่นบัตรประชาชนให้เขาดูว่าเฮ้ยนี่มันชื่อเรานะหน้าเรานะอะไรเงี้ย ทุกคนขอย้ำหน่อยนะ ถ้าเกิดสมมติว่าวันที่เรากรอกใบสมัครอะเราใช้พาสปอร์ตอะ วันจริงอะเราก็ต้องเอาพาสปอร์ตมาให้เขาดูนะ เราไม่สามารถกรอกใบสมัครเป็นพาสปอร์ตแล้วก็เอาบัตรประชาชนให้เขาดูได้ โอเคกันจะมาพูดถึงใบรับรองผลคะแนนนะทุกคน ก็คือต้องบอกก่อนว่าการสอบแบบ Home Edition นะ การรับผลคะแนนจะต่างจากการสอบในสถานที่จริง เพราะว่าเราจะไม่ได้ใบแบบ hard copy นะทุกคน เราจะได้เป็นลิงก์อะทุกคน เพื่อที่จะเช็คคะแนนของเรา แต่สำหรับใครที่อยากได้ใบ hard copy นะ เราก็สามารถยื่นขอนะคะ ไปที่ลิงก์นี้ได้เหมือนกัน แต่ว่าเราจะต้องเสียค่าส่งเองนิดหน่อย หรือว่าเราสามารถปริ้นได้เองนะทุกคน แต่ว่าการไม่แนะนำอะทุกคน เพราะว่าเวลาเราดูคะแนนอย่างนี้ใช่ปะ แล้วแบบคนมันดูเยอะอะทุกคน แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราแบบปริ้นไปอะใน ใบปริ้นเนี่ยคือเราสามารถปริ้นได้แค่ครั้งเดียวนะทุกคน คือถ้าเกิดสมมติว่ามันล่มหรือว่ามันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่สามารถปริ้นได้ใหม่ ก็คือการแนะนำว่า ให้ยื่นขอไปดีกว่า หรือไม่ก็แบบรอปล่อยเวลาไปสักพักแล้วค่อยปริ้นออกมานะทุกคน เมื่อทางเหล่าซื้อที่รับผิดชอบเนี่ยตรวจสอบเราหมดแล้วเราก็สามารถดาวน์โหลดข้อสอบในโปรแกรม Exam Silent ได้นะ เมื่อเราดาวน์โหลดข้อสอบเสร็จแล้วนะทุกคนก็คือนั่งรอเวลาเลยทุกคนนั่งรอเวลาเข้าสอบจริง เหมือนแบบว่าเราอะสอบจริง9โมงใช่ปะแต่เราเข้าไปตั้งแต่8โมงเพื่อตรวจเอกสาร แล้วพอตรวจเอกสารเสร็จก็คือดาวน์โหลดข้อมูลดาวน์โหลดข้อมูลเสร็จเราก็นั่งรอเวลาถึง9โมงพอ9โมงปุ๊บเราก็เริ่มผ่านการฟังเลยทุกคน ตอนนี้นะคะกันจะมาพูดถึงปัญหาที่พบส่วนใหญ่ เรื่องแรกก็คือเรื่องอินเทอร์เน็ตทุกคนอย่างที่บอกไป คือถ้าเกิดสมมติว่าเราอินเทอร์เน็ตไม่ดี ข้อสอบเราอาจจะไม่โหลด แล้วก็อาจจะไม่ขึ้นมา แล้วเราก็ไม่อาจจะทำข้อสอบได้นะคะ แล้วสุดท้ายการสอบของเราก็จะกลายเป็นโมฆะนะทุกคน แล้วก็ไม่ได้เงินคืนด้วยนะ อย่างที่2ก็คือ part ทิ้งลี่ part ทิ้งลี่อะถ้าเกิดสมมติว่าบางคนอย่างเงี้ยเน็ตไม่ดี หรือว่ามีปัญหาอะไรไม่ได้ยินหรืออะไรอย่างเงี้ย เราสามารถหันไปซูมที่แบบที่เราถ่ายไว้อีกกล้องหนึ่งได้อะทุกคน แล้วก็กดยกมือหรือไม่ก็พิมพ์เรียกหรือยกมือแบบจริงๆเลยก็ได้อย่างเงี้ยเพื่อแก้ปัญหาแล้วเราซื้อนะคะ ก็จะติดต่อเรามาเองว่าแบบเอ้ยต้องแก้ตรงไหนหรือต้องทำอะไร อย่างที่3นะทุกคนก็คือลืมปริ้นใบประจำตัวเข้าสอบแบบเป็นกระดาษ A4 อะคือทุกคน การสอบอ่ะจะต้องปริ้นออกมาเท่านั้นนะ เขาจะไม่อนุญาตให้เราดูในโทรศัพท์ หรือดูใน iPad อะไรอย่างนี้เลย ถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีใบจริงๆนะคะ ทุกคนเขาจะไม่อนุญาตให้เราเข้าสอบนะ และอย่างสุดท้ายนะทุกคนคือการปริ้นใบคะแนน ก็คือการไม่แนะนำให้ปริ้นวันที่ผลสอบประกาศนะทุกคน เพราะว่าการปริ้นเนี่ยสามารถปริ้นได้แค่ครั้งเดียว ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าเราปริ้นในวันที่ผลสอบเนี่ยประกาศออกมา คนก็จะเข้าไปดูเยอะใช่ไหม จะทำให้เว็บล่มได้ แล้วก็อาจจะทำให้การโหลดหรือปริ้นของเรามีปัญหาหรือขัดข้องได้ แล้วเราก็ไม่สามารถปริ้นได้อีกนะทุกคน ซึ่งการแนะนำว่าให้รอหลังจากวันนั้นไปเลยดีกว่า หรือไม่ก็ยื่นขอเรื่องจากทางศูนย์สอบเลยดีกว่า เพิ่มเติมมาทุกคนก็คือการจะบอกว่าระหว่างการสอบอย่างเงี้ย ก็คือโปรแกรมอ่ะมันจะจับการเคลื่อนไหวของเรา ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเราขยับตัวมากอย่างเงี้ย กล้องหรือโปรแกรมนั้นก็จะถ่ายรูปเราแบบ ถ่ายจังหวะที่เราขยับอย่างเงี้ย การจะแนะนำว่าเราควรนั่งทำข้อสอบนิ่งๆทุกคน นั่งทำข้อสอบนิ่งๆ เราซื้อบอกว่าถ้าเกิดสมมติตื่นเต้นก็อดทนไว้ทุกคนต้องนิ่งเพราะไม่งั้นแบบ ยิ่งเราขยับอะ ภาพมันจะออกมาเยอะมากแล้วคือเขาก็จะแบบคิดว่าเราอะสอนทุจริตได้นะทุกคน โอเคค่ะทุกคนจบไปแล้วนะคะสำหรับการบอกวิธีการหรือแนวทางในการสอบ HSK หรือ HSKK ค่ะ กันหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ใครหลายๆคนนะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย